สวัสดีวันอังคารค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้พระพิฆเนศกัน แต่จะผ่านไซต์งานก่อสร้าง เดี๋ยวไปดูหน่อยนะว่าเขาทำถึงไหนแล้ว ทุกคนเห็นศาลพระพิฆเนศตรงนู้นไหม เนี่ยเรากำลังจะเดินไป อันนี้ที่เขาทำทางลอดทางเชื่อมนะทุกคนตรงศูนย์ราชการ ตรงนี้ก็เริ่มกั้นแล้วเนี่ย ปกติเราต้องผ่านได้ ถ้าไม่ให้ผ่านเราต้องเดินออกไปโอ้โหอันตรายไปอีกปะ เดี๋ยวเราจะผ่านแนวนี้ แล้วเข้ามาตรงนี้แล้วก็ขึ้น ขึ้นแท่นที่เขาตรงนั้นอะไปไหว้พระพิฆเนศแป๊บนึงเขาคงไม่ว่า พื้นที่ก่อสร้างห้ามผ่านอันตราย ถ้าเดินแนวนี้อันตรายกว่าไหมอะเราว่าถ้าเดินไปนี้ก็แค่ แค่ผ่านไปตรงนี้เอง เนี่ยก็ไปถึงไหว้พระพิฆเนศได้ละ เดินเรียบๆด้านนี้คงไม่ว่าหรอกนั่น เห็นไหมทุกคน ไปดูกัน เดี๋ยวเขาว่า นี่นะ เดี๋ยวเราเดินมาด้านนี้ เดินตัดด้านนอกมันอันตรายกว่าไหมอะ อันนี้ศูนย์ราชการนะ ปกติมาได้สบาย แต่ตอนนี้เขาทำทางลอดทางเชื่อมค่ะ นี่เวลาเราขึ้นศาล เราก็ลอดจากตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆ ถามลำบากไหมไม่ลำบากหรอก ขอให้มาแบบปลอดภัยก็พอ คลิปนี้สั้นๆนะทุกคน เราขอไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศพระพรหมพระแม่ธรณีก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ